สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch 2 ครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าโชคดีนะครับสุ่มไปเจอคุณพุทธ oputo มานะครับแม่เรียกได้ว่าเล่นกันแบบดูเดือดเลือดพล่านนะครับผมโอเคซึ่งก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ อุ้ย เข้าเกมกันมาครับอุ้ย เราเจอ oputo แหละสวัสดีครับ
Every soldier needs a cause.
พี่ครับ ไอ้นี่นะคนดังครับผม
Look at the state of the world.
<laughs> ว้าวันนี้ได้เล่นกับคุณพุทธว่ะดีใจมากเลยวันนี้คุณพุทธต้องแบกแล้วผมไม่ยิงแล้วฮะแล้วคุณพุทธแบกเลย
อุ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอ
ได้ปะ เฮ้ยได้เลยเนี่ยผมยืนผมยืนนิ่งๆละ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เลยยิงเลยครับยิงเลยยิงเลยผมไม่ยิงละ เฮ้ยวันนี้เรามีเล่นกับคนดังครับผมนี่คุณคุณพุทธ oputo นะครับเรียกว่าหลายคนที่ดูช่องผมก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างแหละนะครับ ไป เฮ้ยดีใจจังวันนี้ร่วมทีมกับคุณพุทธว่ะ มา ลุยกันครับคุณพุทธ ยังไงดี <laughs> ยังไงดี <laughs> จะเราเอารอก่อนรอก่อนนะรอก่อน เอ้ย มา โอ้โอ้หิวคิวหิวคิวผมหิวคิวอยู่ หิวคิวอยู่ครับ โอ้โอ้ น่ารำคาญวิดีโอมากเลยครับ ตายแล้วจะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง ฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้ยเพื่อน ยิงก่อนยิงก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไป เฮ้ยตัวอยู่บนเหรอ โอ๊ย <laughs> วิดีโออยู่ข้างบนครับ เพื่อนชุบเพื่อนชุบ Thank you teacher หนึ่งนะโอ้ รอหนึ่งนะครับโอ้ฝั่งนู้นก็ยิง ไปยังไงเดี๋ยวจะเข้าไงดี จะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง อุ้ยแอดโลแอดโล ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ผมจะทำไงดีจะวิ่งหนีก็ไม่ได้ แต่คุณพุทธต้องอุ้ย ultimate มาละ ultimate มาแล้ว ultimate มาแล้วไปไปไปเฮ้ยดูพุทธยิงนะฮะ เข้าหัวเลยนะไอ้ ไปมาละ
Tactical visor ready for deployment.
ได้ปะ ว่าไม่น่าได้ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อนไอ้รอก่อนกลับก่อนครับ
Much better.
หลบครับปั๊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 บหลบก่อนหลบก่อน โอ้อันนี้ไปมาแล้ว ถอยก่อนครับ จะตายแล้ว เย้ย
My ultimate.
อ้าวหูแม่นจัด บ๊อบว่ะตรงนี้มันได้ ultimate ว่ะไม่น่าเก็บเลย โอ้ เมดดีกว่านี่เมดดีกว่า
Regret that.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม <laughs> เศร้าอ่ะผมไม่น่าเก็บ ultimate เลย ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลย ยิงมาก่อน โอ้จะตายแล้วนะตัวนึง ต้องขึ้นบนปะ
My ultimate is ready.
โอ้โหโหโหไปเลย ก็อยู่ไม้ซ้ายไปเลยครับ เกือบตายตัวนึง เอาไปเลย นัดเดียว ตาย สวยครับ คุณบุตรแบกผมจริงๆเลยอ่ะอะไรก็โอเค <laughs> สุดท้ายแล้วคิริโกะโอเค ทำไมคุณพุทธโหดร้ายกับน้องจังครับ
เฮ้ย แค่หอกปักปักง่ายครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอด
ผมยังไม่ใช้อันติเลยเนี่ย
เอ้ยดูดดูดดื่ม ได้อยู่ฮะโอ้ไม่ตายโอ้ผมจะตายเอา
โอ้โอ
โอ้โดนดูดโดนดูดเย้ย ผมโดนดูดครับเปลี่ยนตัวดีกว่า เล่นตัวอะไรดี
พักออกพักออก
เอ่อฝั่งนู้นเล่นโซเจนละ เล่นโซเจนมากดีกว่าโอเคไป เอาติด <laughs> เศร้าเลย โซเจนได้อยู่โหโซเจนนี่เป็นตัวละครที่
รอเล่นตามกำแพงเดี๋ยวผมจะปักหอกมัน
ปักหอกมัน ปักให้หอกหักไปเลย
ใช่เอาหอกไปยัดยัดคอมัน
ไอ้ สุดยอด โอเคฮะเล่นโซเจนละ อู้
อุ้ย
โอ้ โอ้ มันมาข้างหลังว่ะเฮ้ย
บ๊ายบาย
ตายตายตาย ไปไกลจังเลยครับ <laughs>
<laughs>
ไปไกลจัดเลยโอ๊ต
เฮ้ยคิดดีกว่าตายอุ้ยไม่ตาย
โอ้หลับ เกอะไร <laughs> คุณพูดลงไปอย่างไกลเลยคุณพูด <laughs> เย้ ต้องเล่นตัวนี้ผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ๋อเสียงรถถอยหลัง เย้ยถอยก่อนครับโอ้ ไม่น่ารอดแล้วสภาพนี้ ตายตัวนึงสวยฮะอ่าอย่างน้อยก็โดน damage เรา ถือว่าได้อยู่ โอ้ไม่น่าไหวมั้งโอเค โอเคฮะ คุณพุทธเราของจริงนะเฮ้ย แบกแล้วคุณพุทธแบกแล้วอย่างเงี้ยไปครับ ดูดิคุณก็ไล่ครับโอ้โหน่ากลัวจัดเลยอัลติเมทใส่ด้วยฮะดูดมาโอ้โห สวยครับผม ตายครับเยอะกลับก่อนนู้นจะเป็นมา สวยครับโอ้ยสวยครับสวยสวย Thanks เกือบตายนะไม่มาละโอเวอร์คอก เมมาละจ้าเมมาละอุ้ย เพื่อนตายแล้วกลับก่อนดีกว่า โอ้ระเบิดระเบิด This end now อุ้ย ไม่ไหว เศร้าเลย อืม นี่แหละตอนนี้ <laughs> This end now เออไป เราตามคุณพูดไปฮะตามคุณไป ยิงมาก่อนยิงมาก่อนระยะไกลโอเค โอเคคุณพูดขึ้นบนแล้วคุณพูดขึ้นบนแล้วเอาใครโดนมันน่ะ ตายตัวหนึ่งแล้วโอ้ บอมอีกแล้ว โอ้ยระเบิด ฮิวก่อน โอ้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  ตายโอเค ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ ตาย มันดันกันตอนนี้ไม่เป็นไร สวยมากครับโอ้ยิงโหดจัด อุ้ยคาบ้านกันเลยทีเดียว
เฮ้ยผมผมอะม้าศึก you know
เอ้ย
ดู damage ผมด้วย
ของจริงอะ ผมไม่ยิงดีกว่า
ได้รู้จักเปล่าม้าศึกอ่ะม้าศึก
ปล่อยคุณพูดยิงดีกว่า ไอ้ หมาสึกเลย
อุ้ยอุ้ยอนาอนาคนเดียวอนาอยู่คนเดียวนะ
เฮ้ยฮันโจ โอ้ยฮันโจอะ โอ้
เอ้
สุดยอดครับ เล่นฮันโจไหมอย่าเลยครับเดี๋ยวไปแจก <laughs> อย่าเลยครับเดี๋ยวไปแจกนะโอเค โอ้ เอ้ย damage เราก็ได้อยู่นะ <laughs> ไปครับไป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  ยิงไปก่อน อ้าวอ๋อมันไปไม่ถึงแล้วนี่หว่า โอ้ยไม่มาละ โอเคยิงไปก่อนหนึ่งที สวยอยู่ครับ ผมไม่ให้หรอก ผมขอบ้าง <laughs> ผมมาแย่งคุณพุทธครับ <laughs> เพลินจัดเลย นี่ด้วยไปสามคนสี่คนโอเคครบครบเครื่องเรื่องอันตินะฮะ แล้วผมไม่ขึ้นข้างบนวะเมื่อกี้
ผมจะกดอันติ <laughs> สโลให้ผมนะนะสโลมันให้หน่อยตอนที่ผมกด
ได้ครับ
เดี๋ยวนะกล้องนะ โอ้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 
ไม่ได้เหรอ
ผมไม่น่าออกไปเลย
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ผมยิงไกลแล้ว ไม่เพื่อนไม่ไม่ ป๊อปอีกแล้ว อู้ไม่ไหว เล่นโซเจอร์ดีไหม โซเจอร์ไม่เล่นยากอยู่ <laughs> เล่นอาจจะเงียบนิดนึงนะตั้งใจเล่นนะครับ <laughs> ตั้งใจเล่นเราเล่นคุณพูดเราต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะ สิบหกวิว่ะ ครับยิงไปฮะ โอ้ย ตัวตายตัวตาย ดื้อสุดยอด ซี ไนสปอร์ต
ซีนายเฉย
<laughs> ดุเดือดครับผมอันนี้เล่นคุณพุทธนะไอ้สุดยอดครับแม่นานๆจะสุ่มมาเจอสักทีนะแต่ก่อนจะสุ่มเจอศัตรูฮะ เฮ้ย ของจริง <laughs> น่ายิงไม่โดน คิว คิว of the game อ่า ใช่ฮะ เออ โอ้ผมใช้ skill play ยิงไปหนึ่งนัดอ่าโอเคนะครับ <laughs> ดูเดือดวันนี้เราเล่นคุณพุทธด้วยครับโอ้เดือดจริงๆนะครับผมโอเค แหมสบายใจสบายใจ